สวัสดีครับ คุณกิติชัยแล้วก็คุณนภาพรแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมและรับฟังอยู่ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ เริ่มจากเราไปดูปริมาณฝนสะสมที่วัดค่าได้เมื่อวานนี้กันนะครับ ที่เลยวัดได้ 19.3 มิลลิเมตรหนองบัวลำพูวัดได้ 4.9 มิลลิเมตรขอนแก่นวัดได้ 7.6 มิลลิเมตรนครราชสีมาวัดได้ 19.5 มิลลิเมตรแล้วก็สุดท้ายที่อุบลราชธานีนะครับวัดได้ 0.7 มิลลิเมตรครับ ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้กันนะครับ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะครับ ต่อมาเรามาดูภาพถ่ายจากดาวเทียมกันนะครับจากภาพถ่ายของดาวเทียมก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรามีเมฆปกคลุม จำนวนมากแทบจะทุกพื้นที่เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับก็คาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนแล้วก็ทางตอนล่างในด้านตะวันตกแล้วก็ด้านตะวันออกของภาคนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ที่ 32-34 องศาเซลเซียสครับ ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสมนะครับซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะครับแล้วก็อยากจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองแล้วก็เส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมขังนะครับสำหรับเกษตรกรก็อยากจะให้เตรียมการป้องกันแล้วก็ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่มีข้อสงสัยหรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 045-244-189 หรือว่าเว็บไซต์ YouTube Twitter หรือว่า Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ